พญานาคที่ที่กำลังจะปั้นเนี่ยพญานาคปางนาคปกเจ็ดเศียรเนี่ยอันนี้เป็นเป็นไม้ไม้ตะเคียนเลยฮะ
อ่า อ่ะ เป็นปูนแต่องค์พระนี่เป็นไม้
อ๋อเป็นปูน อ๋อแต่องค์พระเป็นไม้อ๋อตอนแรกผมก็ผมพญานาคอันนั้นแปดเมตรแล้วพญานาคใหญ่ขนาดนี้
อ่า อ๋อ
องค์พระนี่เป็นไม้นี่คือ
ไม้ตะเคียนทอง
ไม้ตะเคียนทองได้ได้จากที่ไหนครับหลวงพ่อ
บึงนคร
ได้จากบึงนคร
อยู่ในวังพญานาคเลยน้ำลึกเป็นสิบเมตร
แล้วแล้วไปไปเจอได้ยังไงหลวงพ่อเขามีอะไรมามาดลจิตดลใจฮะ
พอดีไปหาไม้ทำเรือนไทย
หาไม้ทำเรือนไทยแล้วก็เลยได้มา
ได้มาไม้ตอนนี้ตอนแรกจะไปทำกระดานพื้นโซ่สิบเส้นยกขาดหมด
โอ้ โห
แกไม่แกไม่ให้มาแกจะไม่
แล้วไม่ให้มา
อ่า
ไม่มาถ้าว่าเป็นพระแกมา
แล้วแล้วแล้วตอนแรกตอนแรกใครไปเชิญนะ
เลยต้อง ก็เจอทำเองอยู่
ทำเอง
เจอเจอพอเจอได้สิบยาวไปยี่สิบเมตรต้องตัดแบ่งพอตัดแบ่งน้ำแบ่งแดงเป็นสี่เลือดเลย
อ๋อน้ำที่แบบ
น้ำในคลองน้ำไม่น้อยเหลือแค่ประมาณแค่สักยี่สิบเซนสามสิบเซนแฉะแฉะ
แดงเป็นสีเลือดเลยโอ้
แล้วก็ใส่โซ่สิบเส้นยกขาดหมด
ไอโซ่สิบเส้นก็ยกขาดหมดเลย
อืม
ว่าจะทิ้งอยู่แล้วถ้าถ้ายกอีกครั้งนะถ้าขึ้นมาเบาๆบอกเขาถ้าขึ้นพูดเล่นๆน่ะมันขึ้นมา
ใช่
อืม
เบาๆจะมาแกะพระญาติโยมไหว้กัน
ออกนี่
พอดีฮะพอดีหันไปในรถมีผ้าใบเก่าๆอยู่เส้นหนึ่ง
ขึ้น
แต่ยกทีเดียวขึ้นเลย
แค่ผ้าใบผ้าใบที่ว่าผ้าใบลากของอะไรอย่างเงี้ยนะ
ต่อต่อแล้วขึ้นมันขาดแล้วก็ต่อต่อยกขึ้นเลย
โอ้โห
ก็หมดปัญญาแล้วไง
อ่ะ อืม
โซ่ขีเส้นก็ขาดหมด
อืม
โหเหลือเหลือเชื่อจริงๆนะเพราะไอ้เรื่องเรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องอะไรพวก
เนี่ยผมไปมา
ไป
นี้นะ
ผมไปมา
อ่า
แล้วตั้งแต่ได้มานี่ได้มาตั้งแต่ปีพศอะไรฮะ
น่าจะประมาณพศนี่นี่หกเจ็ดก็น่าจะประมาณหกสี่หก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 ห้าหกห้า
หกสี่หกห้า
อ่า
อืม
สามสี่ปี
แล้วตอนนี้ตอนนี้ก็แกะเป็นพระแกะเป็นพระแล้ว
เรียบร้อย อ่า
ความสูงความสูงแปดเมตรเลยครับ
ได้ แปดเมตรได้มาทั้งหมดสามร้อยต้นมีต้นเนี่ยไม่ยอมมาเป็นกระดานพื้นเจตนาจะมาทำกระดานพื้นไม่ได้มาปั้นพระแกะพระแล้ว
อืม อืมแล้วแล้วท่อนอื่นๆที่ที่ได้มานี่ใช้ทำอะไรครับหลวงพ่อ
ทำกระดานพื้นเรือนไทยไปแล้ว
อ๋อเป็นเรือนไทยที่สร้างไว้อยู่ตอนนี้
อ่าเรือนไทยเจ็ดหลัง
ก็คือคนสามารถเข้าไปชมได้ที่วัดสามร้อยยอดใช่ไหมฮะ
อ่าไว้ไว้พระธาตุกินพระธาตุ
ไว้หินพระธาตุ
เขาสามร้อยยอด
อืม
ไม่บอกเขาว่าท่อนไหนจะขึ้นมารองรับพระธาตุเขาเห็น
แล้วตอนนี้ที่ที่วัดมีมีงานทำบุญอะไรครับหลวงพ่อที่สามารถที่จะบอกญาติโยมได้
ตอนนี้ก็ไม่มีก็มีงานกฐิน
เป็นงานกฐินก็
สิบพฤศจิกา
สิบพฤศจิกายนใช่ไหมแล้วแล้วแล้วตรงตัวพญานาคตรงหน้านาคปกเจ็ดเศียรเนี่ยก็คือสามารถร่วมทำบุญได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อเกตถึงภาพเกตเกตมั่งเสียนมั่งอย่างเงี้ย
เจ้าภาพเกตเจ้าภาพเศียรได้
อ่า
อ๋อก็คือสามารถมาทำที่วัดได้เลยหรือถ้าไม่นั่นก็ติดต่อได้ทางเบอร์มีเบอร์ที่วัดใช่ไหมหลวงพ่อ
ที่ที่วัดได้เลย อ่ามีบึง
อ๋อเดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งเบอร์ไว้ที่
จ้ะ
ญาติโยมที่จะได้ดูนะครับ
จ้ะ
ก็วัดสามร้อยยอดนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมหินพระธาตุแล้วก็พาไปชมพญานาคเจ็ดเศียรนี่หน่อยฮะ
อ่า อ่า อ่า
ขอกราบหลวงพ่อครับขอบคุณครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ